สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตก นำเสนอโดยเด็กชายกมลภพผลชูเลขที่ 1 เด็กชายณัฐพลลายเดชเลขที่ 3 เด็กชายอนิวิทย์ก้อนคำเลขที่ 14 เด็กหญิงจิดาภา กฤษณามระเลขที่ 22 และเด็กหญิงภัทราเลขที่ 37 ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักเกี่ยวกับภูมิภาคหนึ่งที่สำคัญของทวีปแอฟริกา หลายคนอาจไม่ค่อยได้ยินชื่อบ่อยนัก แต่มีบทบาทมากในประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจโลก ภูมิภาคนี้คือแอฟริกาตะวันตกชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกครับ ที่นี่ มีทั้งความงดงามทางธรรมชาติ วัฒนธรรมอันหลากหลาย และทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มาก ภูมิศาสตร์และสภาพอากาศนะครับ ลองดูจากแผนที่นะครับ จะเห็นว่าภูมิภาคนี้ทอดยาวตามชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ครอบคลุม หลายประเทศ เช่น กานา ไนจีเรีย และอื่นๆนะครับ ภูมิประเทศก็หลากหลายมาก ทั้งชายฝั่งทะเล ป่าฝนเขียว องุ่นและทุ่งหญ้าสะวันนา สภาพอากาศส่วนใหญ่เป็นเขตร้อนชื้น มีทั้งฤดูฝนที่ฝนตกหนัก และ ฤดู ร้อนที่ร้อนจัด นี่เองที่ทำให้การเกษตรใช้ชีวิตของผู้คนแตกต่างกันไปในหลายพื้นที่
กิจกรรมทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจของภูมิภาคนี้พึ่งพาการค้าทางทะเลและการประมงมาอย่างยาวนาน เนื่องจากมีชายฝั่งที่อุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่น โกโก้ ประเทศกานาและไอวอรี่โคสต์เป็นผู้ส่งออกเมล็ดโกโก้รายใหญ่ของโลก ซึ่งเป็นเมล็ดโกโก้ที่เรานำมาใช้ทำช็อกโกแลตกันนี่แหละครับ ประเทศไนจีเรียเนี่ยก็เป็นประเทศที่โดดเด่นทั้งเรื่องทรัพยากร พลังงาน เช่น น้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศ อีกทั้งยังมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่น ปาล์ม น้ำมัน และถั่วลิสง ซึ่งเป็นรายได้หล่อเลี้ยงประเทศครับ
การอาศัยอยู่และความเป็นอยู่ มาดูวิถีชีวิตของผู้คนกันบ้างครับ ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ตามเมืองใหญ่ริมชายฝั่ง เช่นเมือง ลากอสในไนจีเรีย หรือดาการ์ในเซเนกัล เมืองเหล่านี้เนี่ยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการค้าทำให้มีคนอพยพเข้ามาทำงานหลากหลายครับ แล้วก็การขยายตัวของเมืองเนี่ยอย่างรวดเร็ว แต่ในชนบทเนี่ยก็ยังมีผู้คนที่ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม ทำบ้านจากธรรมชาติ เช่นดินหรือฟาง ชีวิตในชนบทกับในเมืองเนี่ย การอาศัยอยู่และความเป็นอยู่ มาดูวิถีชีวิตของผู้คนกันบ้างครับ ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ตามเมืองใหญ่ริมชายฝั่ง เช่นเมือง ลากอสในไนจีเรีย หรือดาการ์ในเซเนกัล เมืองเหล่านี้เนี่ยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการค้าทำให้มีคนอพยพเข้ามาทำงานหลากหลายครับ แล้วก็การขยายตัวของเมืองเนี่ยอย่างรวดเร็ว แต่ในชนบทเนี่ยก็ยังมีผู้คนที่ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม ทำบ้านจากธรรมชาติ เช่นดินหรือฟาง ชีวิตในชนบทกับในเมืองเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนครับ
เรื่องน่ารู้และวัฒนธรรม ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ที่สำคัญ แอฟริกาตะวันตกเคยเป็นศูนย์กลางของการค้า โดยเฉพาะเกาะกอเรในเซเนกัล ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดรวมของเพื่อการส่งยุโรปและอเมริกา แม้จะเป็นประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวด แต่เคยทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่โหดร้ายของการค้าครับ อีกด้านหนึ่งที่โด่งดังของวัฒนธรรม คือ ภูมิภาค ที่มีดนตรีสไตล์ อาโฟรบีท ที่เผยแพร่ไปทั่ว โลก มีการเต้นที่สนุกสนาน และมีชนเผ่ามากกว่าพันกลุ่ม ซึ่งแต่ละคนกลุ่ม ก็มีภาษาและประเพณีของตัวเอง ทำให้ภูมิภาคนี้ เต็มไปด้วยสีสันและเอกลักษณ์ที่หลากหลายจริงๆ สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับการท่องเที่ยวแอฟริกาตะวันตกก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กันกับที่อื่น เช่น เกาะกอเรที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเพราะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ หรืออุทยาน คาคุมในประเทศกานา ที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินบนสะพานไม้สูงกลางป่าฝนได้แบบใกล้ชิดธรรมชาติ แน่นอนครับว่า ชายหาดของประเทศอย่าง ไอวอรี่โคสต์ ก็ขึ้นชื่อที่ความสวยงาม ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาจากยุโรปและอเมริกาเที่ยวอยู่เสมอ
เพราะที่นี่มีอากาศร้อนชื้น คนจึงนิยมใส่ ผ้าที่บางและระบายอากาศได้ง่ายค่ะ จุดเด่นมากๆเลยคือผ้าลายแอฟริกันสีสดที่มีความหมายและบ่งบอกเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชนค่ะ ชุดประจำชาติที่เรามักเห็นบ่อยๆ มีชื่อว่า บูบู ที่มีลวดลายและสีสันสวยงาม นอกจากนี้คนยังนิยมใส่หมวกและผ้าคลุมศีรษะด้วยค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของแอฟริกาตะวันตกชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ โดยเราจะเห็นความสำคัญได้ว่าทางด้านสังคมจะเกี่ยวข้องกับการค้าโลก ทางด้านประวัติศาสตร์จะเกี่ยวข้องกับการค้าทาส ด้านวัฒนธรรมจะมีความหลากหลายและมีชีวิตชีวาค่ะ ถ้าใครสนใจในเรื่องประวัติศาสตร์การค้าในอดีต ภูมิภาคนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ขอบคุณที่รับชมครับ